โอ๊ย
โอ้
แม่
ยนางมึงมันกูสิตายเติมบักบักผากนี่
แม่ แม่ จะไปจังไหนล่ะข่อยบอกเจ้าแล้วว่าอย่าสิหักโหมหลายปีมาอย่าสิหักโหมหลายเจ้าก็บ่ฟังข่อยได้แม่
อีละ
มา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 หอดเฮือนแล้วนั่งนั่งนั่ง
คือว่าวดีเถอะเนาะลูกกูนี่เนาะ
โอ้ยเนาะก็ลูกก็เป็นห่วงต่อลูกเป็นห่วงเนาะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
กูก็นายคือกันเนาะ
เป็นจังไดจะปวดจะเมื่อยอยู่บ่นี่
โอ้ยนางเอ้ยจะกูสิว่ากูเป็นจังไดจะมันกูเมื่อยจะมันกูเพลียตัวล่ะ
นั่นล่ะก็ยากอันนี้เด้อบัดนี้จะพักผ่อนได้อจะอย่าไปกินน้ำหมูอีกเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ นี่ก็โอนอีหยังหึความดันต่ำความดันสูงมากบ่หึ
หมอว่าออกซิเจนขาดออกซิเจนร่างกายขาดออกซิเจน
โอ้ยมันก็เจอได้กูหลง
ก็จื้อได้แล้วเนาะข่อยก็คนสมองดีเดี๋ยวข่อยสิไปหาอันแนวพ่นยาพ่นอันนี้มาไว้ให้เจ้าบัดยามเจ้าเมื่อยเจ้าก็พ่นยามันจะสิมีแห้ง
อืม โอ้ย โอ้จันบ่
เออ
บ่ได้ไปหาหมออีกตัว
เออมันก็สิได้ดีขึ้นก็สิยามเมื่อยมากก็สิดีขึ้นตัวเนาะ
โอ้แม่นบ่
เออผัวข่อยก็จักไปไสเนาะ
โอ้ยเนาะ
เท้า
มึงอย่าไปเอิ่นหามันนางมึงเอิ่นมันไปหยังมาหยัง
ข่อยว่าสิเอิ้นมันมาเบิ่งเจ้านี่ข่อยสิไป
อุ้ยกูสินอนเช้ามีแห้งนี่กูมาหอดเฮือนละล่ะอย่าไปเอิ่นหามันยากหลาย
เออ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 คันคันเจ้าบ่ให้ข่อยเอิ้นมาเจ้าก็นอนอยู่นี่เด้อพักผ่อนอยู่นี่เด้อ
เออ
เออ
มึงสิไปทางใดล่ะ
ข่อยสิไปหาแนวหาเครื่องหาหยังมาไว้ให้เจ้าก่อน
โอ้บ่เออไปไปไปกูสินอน
เออ เออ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 
โอ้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 นั่งนะ
เอาเอาเอาจะเป็นยังไงแม่แม่จะเป็นยังนี่เท้าเท้า
น่ะ
มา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 จะเป็นยังแม่
โอ้ ยนาง ความดันกูขึ้นบ่แม่
อีหยังล่ะ เฮ้ยเป็นหยัง
อีแม่แล้วอีแม่แล้วฉันฉันฉันเนี่ยข่อยว่าเราขาดออกซิเจนแท้เลยเท้า
โอ้
ขาดออกซิเจนแท้เลย
แล้วเป็นจะไดเราไปหาหมอเราว่าจะได
นวดนวดนวด
หมอว่าเราขาดออกซิเจนออกซิเจนไล่อันเลือดแล้วหน่อยจะเบิ่งแล้วเนี่ยข่อยสิไปหาเครื่องมาพ่นยาให้แล้วก่อน
โว้ย สิไปหาเครื่องผลยายังถ่ายอยู่นี่ก็เดียว
เอาเจ้าสิไปเฮ็ดจังได
เจ้า เจ้านวดเจ้านวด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 
เอาเจ้าไปหาหยังจะฝ่ามาเด้อจะฝ่ามาเด้อจะเป็นจังไหนแม่จะเป็นจังไหน
นางเอ้ย
ฮะ
กูคือเมื่อยคักใช่ไหม
จะเป็นจังไหนแม่
เอาจับเสดังจับเสดัง
เอาอีหยังเครื่องหยังนี่
จับเสดังเลยเออ
อีหยังอ่ะ
โอ๊ย
โอ้
แม่
ยนางมึงมันกูสิตายเติมบักบักผากนี่
แม่ แม่ จะเป็นจังไหนล่ะ
โอ้
เป็นไงเดาสดชื่นเลยนั่นไปว่า
ย โอ้ ยจะมันก็กินคือตดแต่บักผากนี่แม่
นั่นเป็นไงหาวดงดงบาดนี้หาวดงดงเลยเจ้าไปไปก่อน
ฮะ ฮะ มันก็จะให้คักแต่บักผากอันนี้แม่นาง
เอาแม่จะดีขึ้นบ่
ไว้ออกซิเจนบักฮานี่แม่มันก็ดีคักแท้มันก็หนีไว้แท้นางมันใส่มันหัวซักเบิ่งบักผากนี่แม่
อุ้ยเจ้าคือแข็งแรงขึ้นไว้แต่แม่
โอ้ย
โอ้ยกันหอยหัวเจ้าจะแข็งแรงไว้ปานนี้ก็พาจะไปหาหมอแล้วคอยให้ผัวคอยต้นให้เจ้าดมเลยดี
โอ้ ยจะแม่นกูเบื่อบักลูกเคยนี่แม่ย่าเพิ่นก็ย่าโตดโอ้ยบักหาตังมึงเอ้ยจะแม่นกูสิหักได้บัดนี้เต็มดังเต็มท้องกูเอาโลด